สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพรกันนั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคมนะคะ วันนี้ก็จะเป็นงานพกไซส์เล็กที่ทำมาจากงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะ ตรงนี้จะมีมากันทั้งหมด เก้า เล่ม แล้วก็เหล็กตะไบหนึ่งเล่มด้ามบ้องสองเล่มนะคะ งานเล่มแรกของเรามาชมกันได้เลยค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สี่จุดเก้า นิ้วสันหนา สาม มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้วและด้าม ห้าจุดสอง นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่หนึ่งของเราค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทบริการส่งให้ฟรี พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอน ตรงนี้จะเป็นงานพกไซส์เล็กนะคะ ที่พกพาได้สะดวกหรือว่าเป็นงานมีดอเนกประสงค์ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ น้ำหนักค่อนข้างดีแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงด้วย หรือว่าจะเป็นมีดซอยนะ หรือว่าจะเป็นมีดแบบอะไรที่สามารถพกพาได้สะดวกจริงๆนะคะ ตรงนี้เป็นงานไซส์เล็กค่ะ ที่มี พี พี เอฟ ซี หลายท่านถามถึงวันนี้จัดให้เรียบร้อยค่ะ ไซส์ สี่ นิ้ว ห้า นิ้วนะคะ มาต่อกับงานเล่มที่สองกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สองของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วสันหนา สาม มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว และด้าม ห้าจุดหนึ่ง นิ้ว งานเล่มที่สองของเรา มาแบ่งปันกันที่ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทบริการส่งให้ฟรีนะคะ ตรงนี้เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ และก็ไม่มีลายเส้นทุกทุกเล่มเลยนะคะ ไม่มีสักเล่มเลยที่เป็นลายเส้นนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่สามกันได้เลยค่ะสำหรับใบที่สามของเราใบยาวอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง นิ้วสันหนา สาม มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้วและ ห้าจุดหนึ่ง นิ้ว งานเล่มที่สามของเราแบ่งปันกันที่ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตรงนี้เป็นงานพกไซส์เล็กนะคะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่สี่กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ เจ็ด นิ้วสันหนา สาม มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วและด้าม ห้า นิ้วค่ะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทบริการส่งให้ฟรีค่ะ เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันพกไซส์เล็กนะคะ ตรงนี้พกพาสะดวกทุกที่ทุกเวลาได้เลย และงานมีดของเราก็ยังรับประกันงานมีดทุกเล่มอยู่นะคะ งานมีดของเราเป็นงานตีร้อนค่ะชุบคมด้วยน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานมีดของช่างบอยประเสริฐแพร่อยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะ หรือว่าตำบลล่องฟองนั่นเองค่ะ เป็นมีดช่างเมืองแพร่นะคะ ตรงนี้ก็มาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ห้ากันได้เลยนะคะ สำหรับงานเล่มที่ห้าของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วสันหนา สาม มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วและด้าม ห้า นิ้ว งานเล่มที่ห้าตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทบริการส่งให้ฟรีค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่หกกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่หกของเรา ใบยาวอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วสันหนา สาม มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว และด้าม ห้าจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ งานเล่มนี้เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ แบ่งปันที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทบริการส่งให้ฟรีทุกเล่มเลยทีเดียว และก็ยังจะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยค่ะสำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกโอนนะคะ การเก็บเงินปลายทางของเราก็จะบวกเพิ่มเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ เจ็ด กันได้เลยค่ะ ใบยาวอยู่ที่ เจ็ด นิ้วสันหนา สี่ มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว และด้าม ห้าจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ งานเล่มที่ เจ็ด ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทบริการส่งให้ฟรีค่ะ และก็จะมีงานด้ามบ้องนะคะ ที่เป็นงานพกพาไซส์เล็กตรงนี้ เล่มที่ แปด ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้ว สันหนา แปด มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว และด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ แปด ของเรานะคะ เป็นงานด้ามบ้องเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันค่ะ แบ่งปันที่ราคา ห้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า นั่นเองค่ะ และก็ยังเป็นพร้าขอหรือว่าเป็นมีดเพื่อการเกษตรมาหนึ่งเล่มนะคะ ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม สี่จุดห้า นิ้วค่ะ งานเล่มนี้แบ่งปันที่ราคา ห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ และเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้เป็นงานเหล็กตะไบค่ะ ใบยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา สาม มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว และด้าม หก นิ้วค่ะ งานเล่มนี้แบ่งปันที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท บริการส่งให้ฟรีค่ะ วันนี้มาครบกัน สิบ เล่มแล้วนะคะ สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า ใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนแอดไลน์ได้ด้วย และอย่าลืมค่ะ พี่ พี เอฟ ซี คะ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป จะได้ไม่พลาดในส่วนของงานมีดสวยๆ มีดใช้งานดีๆ มีดใช้งานหนักจากช่างบอยประเสริฐแพร่กันนั่นเองค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ